สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับผม จะมีแนวทางของเซียนเลขวิ่งครับ1คาแคร์มาฝากตอน FC ทางช่องครับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามในเด้อ กดไลค์กดแชร์ครับผม ย้ำครับผม ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นครับ มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีเพจช่องทางอื่นครับผม หลังจากที่ผมลงคลิปของ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับผมเนาะไปแล้วครับผม นี่ครับ งวดนี้ได้5กับ9เด้อนี่ครับผมเนาะ5กับ9ครับผมวิ่งบนอย่างเดียวครับ นี่ครับผม5กับ9ครับ บนอย่างเดียว ลงคลิปไปแล้วครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับนี่ครับงวดที่แล้ว เลขวิ่งครับผมตั้งแต่ผมถ่ายทำมาครับผมยังไม่เคยพลาดบนอย่างเดียวครับจากปทุมธานีครับผม แต่ว่างวดที่แล้วจับคู่บ่เข้าครับผมเนาะจับคู่ไม่เข้าครับ แล้วก็วันที่2พฤษภาครับผมเนาะปทุมธานีครับผม ให้91มาเลขออก19ครับ แล้วก็วันที่16เมษาครับผม06เข้าตรงๆครับบนอย่างเดียวครับ แล้วก็1เมษาครับผมเนาะให้07เข้า07บนตรงๆครับ นี่ครับผม สำหรับคนที่รอเลขวิ่งสงขลาครับผมเนาะเลขวิ่งสงขลารอก่อนครับงวดที่แล้วให้3มาครับ แล้วก็นี่ครับผม วันนี้ครับผมได้แล้วครับผมเนาะ เซียนเลขวิ่ง ของแท้ครับผม1คาแคร์ครับบนอย่างเดียวครับผมเด้อพี่น้องครับผมเนาะ ย้ำครับผมบนอย่างเดียวครับผม นี่ครับ ก่อนอื่นครับขอฝาก FC ทางช่องแน่ ของดีของปู40ครับผม พญาเล็บคุดครับ นี่ครับพญาเล็บคุดของดีของปู40ครับผมเนาะทุกองค์ผ่านการปลุกเสกโดยปู่40ครับ นี่ครับผม ถ้าบูชาไปแล้วผมก็จะนำไล่ซื้อครับผมไปให้ปู40เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภ สำหรับคนที่บูชาไปครับผมเนาะ นี่ครับพร้อมคาถาบูชาครับ พญาเล็บคุดเป็นไม้มงคลหายากครับผม พกติดตัวไว้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมค้าขายดีครับผมเนาะเป็นเมตตามหานิยมครับโชคลาภเข้าทุกทางครับผม นี่ครับ ถ้าใครสนใจก็ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์หน้าจอครับผมเนาะทักไลน์มาครับผมทักไลน์มาเด้อจะเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์มานะครับ นี่ครับผม ตามนี้ครับผมเนาะ นี่ครับผมของเลขวิ่งเซียนเลขวิ่งหนึ่งคาแคร์ครับบนอย่างเดียวครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ FC ทางช่องใหม่ครับผมเนาะเพราะว่าครับผมข้ามงวดหนึ่งครับผมนี่ครับผมข้ามงวดนี้ครับ นี่ครับ652นี่มันต้องตั้ง652ต่อครับผมเนาะผมข้ามงวดหนึ่งครับผมผมเขียนให้ FC ทางช่อง ของงวดที่แล้วครับผมเนาะของเลขงวดที่แล้วนี่ ผมข้ามงวดหนึ่งครับผมแล้วจะมาเขียนเรียบเรียงให้ FC ทางช่องใหม่ครับผมเนาะ ตามนี้เด้อ แป๊บหนึ่งครับผมเนาะขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ7 8 9ได้4กับ5เลขออก805ครับ แล้วก็ ต่อมาครับ805ครับ ได้3กับ4ครับ เลขออก093ครับ งวดต่อมาครับ903ครับ ได้5กับ6ครับ เลขออกครับ196ครับ งวดต่อมาครับผมเนาะ196ครับ ได้0กับ1ครับ เลขออก519ครับ งวดต่อมาครับผม519ครับ ได้4กับ5ครับผมเนาะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับผมเนาะเรียบเรียงไหมครับผม เลขออก411ครับ งวดต่อมาครับ411ได้0กับ1ครับเลขออกครับ417ครับ417 417นำมาตั้งครับ ได้1กับ2ครับ เลขออก 652ครับ นี่นะครับผมงวดนี้ครับผม งวดนี้นี่ครับ652ต้องตั้ง652ครับผมเนาะ เดี๋ยวผมเบิ่งไลน์แป๊บหนึ่งครับผมเพราะว่า เพิ่นส่งไลน์มาหาครับ นี่ครับผม652ได้2กับ3ครับผมเนาะนี่ครับ ของ1คาแคร์ครับผม มาแล้วครับ นี่ครับผม โอ้652ตั้ง ได้652ได้2กับ3เลขออก873ครับ นี่ครับ แล้วก็873ครับ ได้6กับ7เลขออก907ครับ แล้วก็ต่อมาครับ907ได้0กับ1ครับ เลขออกครับ906ครับ งวดต่อมาครับผมเนาะ906ครับ ได้1กับ2เลขออก019เลขออก019ครับ งวดต่อมาครับผม019ครับ ได้2กับ3งวดที่แล้วครับผมเนาะ เลขออกครับ903งวดนี้ครับ903แป๊บหนึ่งครับผมเนาะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับผมเรียบเรียงให้ FC ทั้งช่องเบิ่งก่อน นี่ครับ เอาแผ่นนี้ออกครับผมเนาะแผ่นนี้ออกดีกว่า นี่ครับ789ได้4กับ5ครับผมเข้าที่เลขออก850เข้าที่5ครับ850ได้3กับ4ครับเลขออก903ครับเข้าที่3ครับ903ได้5กับ6ครับผม ได้5 903ได้5กับ6อันนี้มันต้องออก196ครับถูก ผมเขียนผิดครับผมเนาะ196ครับ 903 ได้ 5 กับ 6 เลขออก 196 เข้าที่ 6 ครับ 196 ได้ 0 กับ 1 ครับ เลขออก 519 ครับ เข้าที่ 1 ครับ เข้าที่ 6 อันนี้เข้าที่ 1 519 ครับ ได้ 4 กับ 5 เข้าที่ 4 ครับ หลักร้อยครับผมเนาะ 411 ครับผม ได้ 0 กับ 1 เลขออก 417 ครับ เข้าที่ 1 ครับ 417 ได้ 1 กับ 2 ครับ เข้าที่ 652 ครับ เข้าที่ 2 ครับ 652 ได้ 2 กับ 3 ครับผม เลขออก 873 เข้าที่ 3 ครับ 873 ได้ 6 กับ 7 เลขออก 907 ครับ เข้าที่ 7 ครับ 907 ได้ 0 กับ 1 ครับ เลขออก 906 ครับ เข้าที่ 0 ครับ 906 ได้ 1 กับ 2 ครับ เลขออก 019 ครับ เข้าที่ 1 ครับ 901 ได้ 2 กับ 3 เลขออก 903 ครับ เข้าที่ 3 งวดนี้ครับผมเนาะ งวดนี้ครับ งวดนี้ครับ เห็นไหมครับผม งวดนี้ครับ ได้ 1 กับ 2 ครับ งวดนี้ได้ 1 กับ 2 เด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะ นี่ครับผม งวดนี้ได้ 1 กับ 2 ครับ สำหรับ 1 คาแคร์ครับผมเนาะ นี่ครับผม งวดนี้ได้ 1 กับ 2 ครับผม 1 กับ 2 ครับ งวดนี้ได้ 1 กับ 2 เนาะ FC ทางช่อง แคปหน้าจอครับผม เพิ่นว่าเขามาติดต่อกันเป็นปีแล้วครับผม แต่ว่าเพิ่นส่งมาให้แค่นี้ครับผมเนาะ มันจะยาวเกินครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ครับผมเนาะ นี่ครับ เพิ่นส่งมา 12 งวดเองครับผม แต่ว่าเพิ่นส่งให้ผมต่างหากนี่ประมาณ 1 ปีแล้วครับผมเนาะ ปีกว่าแล้วครับผม ยังไม่พลาดครับผมเนาะ ตามนี้ครับผม งวดนี้ได้ 1 กับ 2 เด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะ ของเซียนเลขวิ่ง 1 คาแคร์ครับผม นี่ครับ กะสุดท้ายนี้ครับผม ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ อย่าเจ็บ อย่าจน ร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ ถ้าชอบฝากกดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม